สวัสดีครับ อันนี้ใส่ไม้เซลฟี่ ถ้าถือห่างๆหน่อยก็ไม่รู้ว่าจะสั่นหรือเปล่านะ อันนี้ หลังเลิกงานมาครับ อันนี้คือ สวนที่ผมปลูกไว้เพิ่งอาบน้ำเสร็จ เลิกงานไวอยู่วันนี้ได้เลิก5 โมง เข้างานตี 5เมื่อเช้าไปตัดไอ้ ตอฟางข้าว ความสุขหลังเลิกงานมาก็ มารดน้ำสวนมาเดินดูสวนนี่แหละครับมีต้นมะละกออยู่ข้างหลัง มีฟักทองอ่ะตรงหัวไหล่ผมไปนู่นนะครับฟักทองยักษ์ผมปลูกไว้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวจะพาดูมีอะไรบ้างอันนี้บันทึกไว้เฉยครับไว้ดู ตอนกลับไปอยู่ไทยแล้ว ผ่านแค่1 วิ 1 นาทีก็เป็นอดีตไปแล้วครับความทรงจำโอเค สั่นหรือเปล่า นี่เริ่มที่ ถั่วบ้านเราเรียกว่าถั่วปีหรือเปล่านะครับอันนี้คือ ถั่วที่เลื้อยกับดิน เหมือนถั่วปีบ้านเรา อันนี้ผมเอาพันธุ์มาจากเจ้านาย ปลูกอยู่ตรงนี้นี่2 ต้น นะครับมันเพิ่งเลื้อยออกแล้วก็ มีตรงนี้ นี่ก็ นี่ครับกำลังแตกยอดแตกใบ นี่ครับอยู่ต่างประเทศต้องได้ปลูกกินเองนะครับ ถ้าไม่ปลูกก็ไม่ได้กิน อันนี้ต้นมะเขือเปราะ เฮ้ยมะเขือไม่ใช่มะเขือเปราะ มะเขือขาวๆนะผม ไม่รู้จักพันธุ์บ้านแล้วเอามาจากโน่นแล้วครับอันนี้เมียซื้อเมล็ดส่งมาให้ ดอกสีม่วงมะเขือขาว เรียกมะเขือขาวแล้วกัน ไม่รู้จักพันธุ์นะจะปลูก อันนี้พริกนะครับ ก็พริกบ้านเราเลยแหละครับ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยแหละนี่ กำลังออกดอก เดี๋ยวมาดูตัวที่มัน นี่เป็นลูกเป็นลูกเป็นลูกตัวนี้ นี่เลย เผ็ดนะครับ ปลูกกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยเดี๋ยวมีตัวที่ผมปลูก เบี้ย ที่เพิ่งอันนั้นขึ้นมาใหม่ก็มีอันนี้ก็ใช่นะครับเนี่ย แจมอันนี้ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับเนี่ย อันนี้มาแจมอยู่กับต้นมะละกอนี่ อันนี้มะละกอผม ไม่เข้าใจปีที่แล้วนี่มันลูกมันโตมากเลยแต่ปีนี้ ดูเลยครับลูกเท่านี้ ลูกเท่านี้ ดันสุกละ สองมือโอบแบบปีที่แล้วผม <laughs> ไม่รู้มันอะไรมันกลายพันธุ์เป็น มะละกอแคะ หมักหุงหมักหุง ใบสาระเน นี่ บ้านผมเรียกผักอีเสริมสกลนคร เดี๋ยวให้ดู แผนกล้อง ลายตาหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้ซุ้มนี้นี่เลยครับ ถั่วแปบ รู้สึกว่าเครือมันจะ ลามเลอะเทอะไปตัวอื่นมาก เดี๋ยวนะก่อนจะไปถั่วแปบมาดูนี่ก่อน นี่ถั่วฝักยาวผม ไอ้ตัวนี้ นี่ มันไม่ค่อยมีพื้นที่ครับ ก็ ปลูกเท่าที่ปลูกได้ ปีที่แล้วก็มีข้อพิพาทกัน ปลูกฟักทองยักษ์แล้วมัน ลามไปสวนเขา ไม่ใช่ลามไปสวนเขาลามไปที่ดินเขามันหาเรื่อง จะให้ผมไปถางหญ้าให้มัน นี่ตัวนี้ออกแล้ว มันเลยผมไม่ถางหญ้าทีนี้ก็ทะเลาะกัน7 ลูกครับ แบกได้แหละ ขโมยฟักทองผมหายเลย พูดแล้วกระซิบกระซาบอย่างกับมันฟังรู้เรื่องนี่ เดี๋ยว อันนี้ตอนเย็นดันบานเฉย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะมานี่ดู ผสมเกสรดู ฟักทองยักษ์ มีแล้วไอ้ตรงที่นึงที่ผมผสมไว้ อัดคลิปต้องรีบอัดนะครับอัดหลายๆนาทีเกินก็โหลดขึ้น Facebook ยาก มือถือก็สเปคต่ำด้วยนี่ลามมาละ เครือฟักทอง เนี่ยครับอันนี้เป็นถั่วฝักยาวผมเนี่ยใบเริ่มเหลืองใส่เค็มปุ๋ยหรือเปล่าไม่รู้นี่เร่งอยากกิน เร็วเกินไป นั่นก็ต้นพริกอยู่นู่นนะครับ ต้นพริกนี่เลยครับถั่วแปบ ดอกม่วงแต่เครือมันเยอะมากเลยเพิ่งปลูกปีนี้ เพิ่งเคยปลูกถั่วแปบ เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูฟักทองกัน3 นาที 50 วิแล้ว ที่ผมผสมเกสรไว้อันนั้นไม่รู้พันธุ์อะไรนี่นะพริก นี่ครับผมเพิ่งเอามาปลูกใหม่ จะ4 นาทีละ โอเค stop ตัวนี้ก่อนไปดูตัวนู้นตรงนี้มันลามออกมาจากหน้าห้องผม ผมปลูกนี่ผมมาตีสังกะสีล้อมรั้วอยู่หน้าห้อง แต่มันลามออกมาข้างนอก ลองปลูกดูนี่ผมมาผสมเกสรนะครับวันก่อน แต่ทำไมมันรูปทรงมันเป็นอย่างนี้ไม่รู้ฟักทองยักษ์หรืออะไรแต่ใบใหญ่มาก ลูกประมาณเท่านี้ละประมาณเท่าแขน นะครับ ผมรอดูก่อนว่ามันโตมันจะเป็นพันธุ์อะไร อันนี้ผสมเกสรเองกับมือครับติด30 วิ 4 นาทีโอ้เดี๋ยว stop ก่อน ตัวนี้ก็พริกอยู่ หน้าห้องปลูกใส่กระถางโอ้ดกมาก ตะไคร้ นี่ครับ ส่วนไอ้ที่เอาถุงหุ้มไว้นี้ อันนี้คือดอกผักบัวหรือดอกต้นหอม เนี่ยผมกลัวเม็ดผมจะเอาเม็ดมันไว้ปลูกกลัวเม็ดมันร่วง ก็ร่วงอยู่ในถุงนะครับ มี อันนี้ต้นกล้าพริก กำลังโต อันนั้นเมล็ด เมลอนครับ มะเขือเทศ32 วิและ4 นาที 5 นาที นี่ครับ ปลูกไว้กินอยู่หน้าห้อง โอเค เดี๋ยวมันจะนานเกิน ก็อัดไว้ดูครับ ชีวิตครั้งหนึ่งการมาต่างประเทศ กลับไปอยู่บ้านก็ พอได้ไว้เปิดดูใน Facebook ไม่รู้จะอัดเก็บไว้ที่ไหนครับ อัดเสร็จโพสต์แล้วก็ลบ นี่นะครับ ครั้งหนึ่งชีวิตต่างประเทศ เหลืออีกประมาณ 16 เดือน ประมาณปีหน่อยๆ ครับก็ครบละ โอเคครับ บันทึกความทรงจำ